ครับผมก็ เดินมาถึงคู่พิเศษครับคู่นี้ครับต้องกล่าวเรียนอย่างนี้ว่าทั้งสองทีมช่าง ก็ได้ เตรียมความพร้อมของรถมาอย่างดีแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ก็ยินดีล่วงหน้านะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมที่แพ้นะครับ ทั้งช่างอ๋องนะครับแล้วก็ช่างแอร์นะครับ เจ้าของรถทั้งเสี่ยเอท่าใหม่แล้วก็เอ็มเอกชาตินั้นอยู่จังหวัดเดียวกันนะครับจังหวัดจันทบุรีครับ แชมป์ครับรับวอลหน่อยครับแชมป์ครับ แชมป์ครับแชมป์รับวอลหน่อยครับ เอาละครับคู่นี้ครับ ทั้งสองทีมได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะ แข่งกันในสนามบุรีรัมย์ดัตแท็กครับกับงาน NGO Thailand Super Festival นะครับรันเดียวครับรู้เรื่องครับ นะครับกติกานั้นทั้งสองช่างนั้นรับทราบอยู่แล้วนะครับในการออกตัวนะครับ ระยะทาง 1,000 เมตรครับ คู่ชิงเงินรางวัลพิเศษครับช่างแอร์นนทบุรีกับช่างอ๋องศรีนครินทร์ครับ ตัวขี่เป็นบอลนครนายกครับบอลบ้านนาครับเจอกับแบงค์ธงชัยแบงค์บุญห่อครับ เอาละครับความตื่นเต้นความทึกใจพร้อมแล้วครับ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงครับยินดีล่วงหน้าครับพร้อมแล้ว ฟาวครับฟาว ฟาวไปหนึ่งรอบครับสำหรับบอลนครนายกครับของศรีนครินทร์ครับ เอาละครับ ความตื่นเต้นความระทึกใจครับท่านผู้ชมทุกท่าน คู่นี้ครับ พร้อมแล้ว ออกไปครับแบบนี้ครับออกไปแบบนี้ไม่มีฟาวเอาละเว้ยเอาละวาคู่นี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับอ๋องกับแอร์ครับเอาละเว้ยเอาละวาคู่นี้มองซ้ายหรือมองขวาเซอร์ปิโก้แดงกับอ๋องศรีนครินทร์ครับกับวิกเตอร์แอร์นนทบุรียังดูแลอยู่เล็กน้อยครับแอร์นนทบุรียังนำอยู่แอร์นนทบุรีจะหนีได้เร็วกว่ากันไหมอ๋องศรีนครินทร์จะตามทันหรือไม่ทันทันไม่ทันแอร์หนีอ๋องตาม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 แอร์นนทบุรีเข้าเส้นชัย เอ็มเอกชาติครับแอร์นนทบุรีครับ เข้าเส้นชัยครับคู่ชิงเงินรางวัลพิเศษครับ สุดทางรักเอกชาติจันทบุรี เอาครับโอ้โหยินดีครับยินดีด้วยฮะ แล้วก็ให้กำลังใจกับพี่เอท่าใหม่ครับแล้วก็ช่างอ๋องเมืองตราดครับ โอ้โหนี่แหละฮะการแข่งขันครับมีแพ้มีชนะครับ